กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเอาอาปาลุงสุหมองสุบอนสุขูสุคนภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องผู้พอกับซองสานีป่าเด้อ เมื่อนี้บรรยากาศยามเช้าเนาะเฮาก็ยังอยู่สวนมันอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยมาเสียหญ้ามันพี่น้องนี่ อันนี้มันสิเป็นคอกอันคอกงัวเก่าพ่อใหญ่จ้อย คอกงัวเก่าพ่อใหญ่จ้อยเพราะว่าอัน ขี้งัวละหญ้ามันอยากขึ้นพี่น้องเอ้ยเฮาก็เลยมาเสียออกเนาะ ตายกันหลายหลายพี่น้องเอ้ยลำมันตายจักสิเฮ็ดได้ใด ยังสิไปหาเลาะซื้อลำมันอยู่พี่น้อง จะเขาเจ้าสิขายให้หรือบ่แหละพอเลยไปซื้อสิไปซื้อทางดงพอ ประมาณสองร้อยลำพอพี่น้องเอ้ยความมันตายค่ะ เป็นเดิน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 อยู่โอ้ยพี่น้องเอ้ยบัดพ้นโต๊ะอิฐนะเขาจังสิมาปลูกเขาจะไปซื้อมาไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ อยู่หน้าก็พ่อใหญ่จ้อยคือเก่าเนาะพ่อใหญ่จ้อยส่วนมา ส่วนมาเบิ่งมันพี่น้อง มีแต่อยู่เฮือนเขาถามว่าสนี่ปลูกมันแล้วหรอบ่แล้วแล้วเพราะว่าแล้วแล้วแบบบ่ได้มาเบิ่งพี่น้องเอ้ยมันตายหลายเลย ถ้าแบบนี้ก็ลุบเลยพี่น้องเอ้ย ลุบลุบลุบ ถ้ามันตายหลายขนาดนี้นะ พอน้องอเนยว่าปลูกยามแรกแล้วมันแห้งว่าซั่น อีกอย่างกับเฮาก็บ่เคยปลูกจักเทื่อหั้นนะพี่น้องเอาปลายมันปลายมันที่ว่าอัน ปลายมันที่ว่ามันบ่แข็งแรงนะพี่น้องมาปลูกแล้วก็ตายปลายมันที่บ่แข็งแรงนะแบบเหงามันที่ว่าบ่มีตามาปลูกมันก็บ่ขึ้นพี่น้องเอ้ยสนี่นะบ่เคยพ่อใหญ่จ้อยเสียดายย่านแต่บ่พอ บ่พอปัจสุดท้ายตายเบิดนี่นะ ตายเบิดยังสิได้มามาซ้ำอยู่ ไปหาซื้อน้ำมันก่อนบัดพ้นตกถนะเอาจากสิมาซ้ำพี่น้องเอ้ยสิมาสิมาปลูกไว้เนาะ หญ้าก็ เสียหญ้าก็ยังไม่แล้วพี่น้องขึ้นนี่ลายอยู่คือเก่า สงสัยสิได้มาเสียลายมือเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยยังสิได้อัน ไผ่แหน่เนาะ หญ้าหุ่มมีแต่เงาใหญ่ๆมันงาม พอใหญ่จ้อยก็ โอ้พ่อใหญ่จอยยังอยู่ใกล้ๆหนึ่งเนาะ ตายก็ตายตุเป็นก็เป็นอ้าว นี่ท่านผู้ชม ชวนมัน ชวนมันชะนีป่ามันหักก็ขึ้นน้อยเดียวนึงพี่น้อง ถ้ามันว่าพ้นตกมาอีกรอบหนึ่งคือสิดีเนาะ ฝนตกพอแหละสนี่จากสิมาอัน มาปลูกอีกรอบหนึ่งพี่น้อง ตอนนี้สนี่ก็ คือสิหยุดมาปลูก เพราะว่าลำมันกับว่ามีเฮาสิได้ไปหาซื้อลำมันก่อน เอามาซ้ำใส่ ลำมันก็สิซื้อแบบ สีแบบสิจักสิมีบ่งจักสิมีผู้ขายให้หรือบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ตื่นเช้ามามาจูดมาจูดอันพื้นให้เขาเจ้าพี่น้องเอ้ยอันนี้มันเป็นหน้าเขาเจ้า เขาเจ้าให้มาเคลียร์หายเฮาก็เลยมามากับพญาจอยสองมื้อแล้ว เฮาก็สิมาจูดไปเรื่อยๆเพื่อฮอดเดือนเดือนหกเดือนห้าเดือนหกอันนี้ก็เดือนห้าแล้วพี่น้อง เพื่อฮอดเดือนหกเดือนเจ็ดก็พอดีจูดแล้วเรียบร้อยเนาะ อันนี้มันเป็นนาเขาเจ้า นาเฮามีแต่สวนมันอย่างเดียว <coughs> กระต่ายสินี่ก็นอนกอง ยังบ่ได้พากันเมื่อยกับพญาจอยพี่น้องเอ้ย พญาจอยกันยังอย่างว่าวาบจ้ะ ดุย ลูกมึงตายไปเลยดุยเอ้ย เลือดแต่แม่โป่เพิ่น โอ้ย ทั้งเทิงน่ะไข่แน่ท่านผู้ชม ทั้งล่างนั่น ทั้งล่างน่ะตายลาย <coughs> เห็นยังนะพ่อ โอ้ยผักเตี้ยวอันนี้นะ มัน มันอันนั้น
ที่วันนี้แล้วเขาใส่เต็มแบบนี้
มันอยากขึ้น
ที่วันเดียวกัน
ใบใบอันลื่นๆพี่
ใบขาวบอก
นี่นะใบมันอยากเหลื่อมๆพ่นมันอยากแกงแสบ
อันเดียวกันนั่นแหละวันนี้
อันนี้ใบมันอยากเหลื่อม โอ้ยพี่น้องเอ้ย อันเฮ็ดละงูกออกออกแห้งเบิด หาดอกนี่นะในขางโพน
โอ้มีน้อยกี่โย เอาหน้ามันทำอยู่แล้ว
ยังลายบ่พอบื้ออื่นแล้วบ่
เราเราไปพูดแล้วมันเลย
อืม
เขาก็ไปเที่ยวนะมันเขาข้ามเขาหัวเนาะ
แม่น
เขาตีเขาเนาะ
พออันเนยยังเที่ยวผู้
เล่นพุ่นบ่
เออ น่าเอ้ยตองผู้ มากับอันเนยพออันเนยมากับอันเนยพี่น้อง มาจอบ นี่บอนนั้นชะนี่ว่าว่าเฮละโงกนะ ขณะพี่น้อง อยู่ทางนอกก็มีพญาจ้อยวะ อยู่นี่สามดอก อยู่ทางนอกละหาดอก ของป่าตัวนี้นะเพราะป่าตัวนี้เขาเคยมาให้ละโงกนะแท้นี่ แม่น มันเคยออกอันนี้มันนั่นปะเตี้ยนี่ มันปะเตี้ยกำลังออกพี่น้องเลย เฮาก็สิตายคือกันกับเฮาอยู่บ่ ของสนี่ก็บ่เคยนะพี่น้องแบบว่าป้ายแหลมๆน่ะก็เอา เอาแล้วแบบยอดมันบ่แข็งแห้งมาก็เลยตาย ตอนนี้อะ ตอนนี้ก็แห้งแล้ง ท่านพ้นโหยมาอีกจักหน่อยก็คือสิดีเนาะ ป้าอย่างนี้แต่เสียงอาจารย์ห้องสนั่นท่านผู้ชม ขี่รถมากับพ่อใหญ่จอย
แค่ใด
เบียป่าลู
มาแล้วจ้า
ผมพูดไปซื้อกับนี่
ก
มาหอดเฮือน
ป่าดิ
หัวเฮือน
ทางหลอกหน้าเข้ามาแล้ว
อีร้อยบ่สำบายบ่ลูก
การที่ภาษาจะกระสือ
อืม
โอ้อีร้อยเป็นหยัง
เขาจะปลูกบ่
ดีเลยกัน
นะ ห้องนอนบ่ห่มผ้านะเนย
เขาพักใต้พวกนั้นก็มาเขาพักตามแดนเขาเลย
เออ
ตามคอกนะ
เออ
โอ้ของพวกเนี่ยหลักเอาไม้เขาเลยเลย
อืม
เขาไข่
เนย น้องนะเอามาให้ป้าลุงซะน้องนะ
โกโกโกวา
อ่านั่นนั่นเจ้ามาได้
อีเป็นไง
เนย น้องอีร้อยเอามาให้ป้าเด้อ
บ่
ให้
น่าบ่ลูกอยู่เฮือน
ให้
ให้ป้าซะ
เอาแล้วอยู่เฮือน
เอาทำอะไรเงี้ย
<laughs> ให้ป้าซะเด้อน้องอีร้อยนะเด้ออีร้อยบ่เอาก็อย่าเด้อ เด้อ
ไอ้ปลาลุงนั่นแหละไอ้ติปลาลุงเฮือนกัน
เพิ่นเมื่อละเมื่อหาน้องเพิ่นละพอพอ ไปแล้วยันยันหมูเอาน้องเผาอยู่เบิดมื้อ เพิ่นก็ฮู้จักน้องไหม จืนเจ้าเห็นหยังบ่ยังจืน เป็นอะไร หายเบิดคืนบ่
นี่ หายไปย่ำยา
อืม คือบ่เอานอนจะแข้งไปทางนั้น
เออก็เปลี่ยนขา
เปลี่ยนขางบ่
ไปลุกไปนอนจ้า
พี่น้องหน้าตาลานชายนี่นะ
ต้มน้ำกินที่ไป
คือแม่บ่พี่น้องคือแม่หรือคือพ่อ บักฮำ นอนเสียนหัวนี่เด้อ เด้อเด้อ เด้อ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  เด้อเด้อ เด้อ เที่ยวแต่มาเปาะมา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 อันมาเผาอะเอื้อยเพิ่นเข้ามาอีกแล้วพี่น้อง อันนี้แพงอยู่ แพงน้องอยู่บ่
ปลาลูกเนาะ
ให้ปลาลุงเนาะ นี่เป็นเผาน้องเพิ่น
หายบ่
ขี้หม้อแขวนอยู่นี่
สาวหัวจัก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 
เออ
เนยแพงน้องอยู่บ่เนย แพงอยู่บ่
เสียเสียนะ
เออเออมันเดี๋ยวอาบน้ำ
อันเนยแพงนะแพงน้องอยู่ ให้ปลาลุงเนาะเนยบ่แพงให้ปลาลุงเอ๊ะเจ้ เพิ่นในน้องเพิ่นก็ได้ น้องเพิ่นเป็นอะไรเขียว
หุ้มน้ำห่อนนี่มันเจ็บท้อง
เจ็บท้อง อืม
มาดิพี่น้อง เจ็บท้องกิ่วกิ่วมันเจ็บ
อืม
เลยน้ำห่อนว่างใส่หุ้ม
น้ำหอนว่างใส่ไข่ในบ่
บ้านหนึ่งต้มจับมือฮะนี่
สามมื้อมันมันเอาออกเลยนะ
กินแล้ว
บ่ทิ่มก็ได้เอาสะพะโตกนะไว้ เวลาเขาก็ต้มอีกก็ได้ เวลาเขากลับมาต้มอีกก็ได้ หากเพิ่นให้ต้มสามมื้อแล้วให้ให้เอาออกโลด แต่ว่าเวลาเขากลับมาต้มอีกก็ได้อีกคือเก่า
อย่าง นอนลงไปยาก
ป้าหมดช่องโตสามโตติ